สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองเนาะครับเนาะในช่องกบปลาพารวยครับมื้อนี้บ่าวนองก็สิพามาเฮ็ดแพลีครับนี่แหละลัดหน้าท่อเฮาไว้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าเปล่งน้ำมาแต่เทิง มันสิเบิดไอ้นานี่นะครับหน้าฝนสิเข้าหน้าหนาวเนาะบัดปลาอยู่นี่ไร่นาไร่นี่ ก็หลายครับ บ่าวนองก็ย้านมันออกมันลงเนาะก็สิมาเฮ็ดแพใส่ไว้นี่ครับเบิ่งนำพร้อมกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับบ่าวนองก็เฮ็ด ไปเรื่อยๆเนาะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำ คอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับก็เฮ็ด ไว้ ประมาณนี้ทรงนี้แหละ มันก็สิอยู่ แบบนี้เนาะ เอาก็เฮ็ดนำเนาะก็สิเว้าคอยเป็นธรรมดา นี่มันก็สิอยู่ทรงนี้แหละครับ เอาฟางมาเบิ่งก่อน เราก็เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ่ยากครับ นี่นะครับก็พอได้กินปลาคอนี่แหละครับ มันออกไปก็เสียดายมัน เพราะว่าปลาอยู่ให้หน้านี่หลาย หลายแห้งเลยพี่น้อง ได้ลงแพกูเทียนี่ห่วย ว่ามันเป็นคุเลยครับ เพราะว่ามัน เบิดหน้าฝนมันก็สิหลังลงหลังลงเนาะ นี่ครับก็เฮ็ดไปเบิ่งไปเรื่อยๆ บ่าวน้องก็สิพามาเฮ็ด นี่นะครับน้ำไหลจากจอกบรรยากาศน้ำไหลนี่เบิ่งเอา สวยงามเลยครับ นี่นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะนะ มันบ่ยากเลยเฮ็ดกับบ่าวน้อง เราก็ตอกลักใส่นี่ ตอกลักใส่อีกครับไม้ห้อยขึ้นมานี่เนาะ ไม้แขนมาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวบ่าวน้องสิเอาไม้ก่อนครับบัดเอาไม้เฮ็ด ง่ายๆครับเพราะว่ามันก็ อยู่ กับน้ำเนาะ มันก็จะเฮ็ดยากนิดหน่อย ประมาณนี้ก็ได้การแล้วครับ เอาฟางมาให้นี่เด้อ อึ๊บ แม่น ต้องใส่ตัวซอยครับเพราะว่า ลงมาในน้ำเนาะ ขึ้นบ่ได้ได้บ่าวน้อง นะ ก็โอเคแล้วครับเราก็เฮ็ด ประมาณรุ่นนี้ละ นี่นะครับก็ เฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบมาสำเร็จมาแล้วมันบ่คือแต่ก่อนครับ ถ้าเป็นรุ่นแต่ก่อนเฮ็ดยากอยู่ คุมื้อนี้เฮ็ดง่ายแฮง นี่ครับเราก็เฮ็ด ประมาณนี้ก็แล้วคราวเดียว นี่เดี๋ยวก็แล้วเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แบบง่ายๆก็ได้ปลาทันทีเลยนี่ ยามกับค่อยมายามอีกเทื่อนึงมันครับ มันก็สิลงแพเข้ามานี่สิดินปะเปียะปะเปียะนี่นะครับเราค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะนี่เดี๋ยวสิพามายามครับว่ามันสิหมานบ่แพบ่าวน้องเนาะ ก็ นี่แหละครับบ่าวน้องก็สิพามายามเมืองแพลีเนาะมื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นยามในวัดมือ ปลาลงแพหลายครับมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นพายุเขาเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องก็เฮ็ดไว้ ครับก็สิพามายามมั้ง เพราะว่าก็ย่านปลา ออกเนาะปลาคอเพิ่นลง นี่แหละครับให้หน้ามันสิลงมานี่ มาครับมายามพร้อมกันกับบ่าวน้องเลย สิพามายามครับ นี่แหละครับผมกลับมาเลย มาเบิ่งเลยมันสิหมานบ่มื้อนี้ เบิ่งบ่าวน้องสิพามายามเอ้ยน้ำแห้งเลยพี่น้อง น้ำไหลวืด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 เลย น้ำกำลังลงมาแล้วครับเพราะว่า เพิ่นปล่อยลงมาทางเทิงน้ำเนี่ยเพราะว่าเป็นนาเกี่ยวเข่าแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่เอาน้ำไว้เพิ่นเปล่งน้ำปลาเข็งบ่พี่น้อง ปลาเข็งปักบ่ โอ้ สั่นลงไปเบิ่ง นี่ ปลาเข็งอยู่ที่แซวพี่น้อง ปลาเข็งก็หลายปลาคอก็หลายบ่ หลายแห้ง อู้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งปักมือ เบิ่งครับบ่าวน้องสิมานบ่ น้ำไหลแห้งครับ อู้ เอ้ยเบิ่งกี่ละพี่น้องมานได้บิน บ่ให้เว้าเลยบัดมีแต่ปลาได้ครับผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปให้เบิ่งครับ แต่บ่าวน้องจะเอาขึ้นไปให้เบิ่ง ที่หลับ ขนาดมายาม ยามค่ำได้นี่ครับ ลงทางไหนเนาะบัด นี่ เอาแบบนี้เลยครับ น้ำก็ไหลแฮงครับพี่น้อง พูนครับ เอ้ย นี่แหละพี่น้อง บ่ให้เว้าเลย พูนครับ พูนละครับ ขึ้นไปเบิ่งเทิงพูนละ มันสั้นแฮง ขามันสั้นเนาะ มันเป็นหน้าท่อ เบิ่งติแหละครับ ทั้งปลาค่อทั้งปลาเข็ง ลงแบบหลาย โอ้ ปลาค่อก็งามพี่น้อง อุ้ย สวยอยู่พุ่น เฮ้ย ขี้เหี่ยก็มี เบิ่งติแหละครับพุ่น มีแต่รุ่นนี่ครับนี่ ทั้งปลาค่อปลาเข็ง ปลาค่อหลายแฮงเลยครับปีนี้พุ่น แต่ว่าหากบ่ใหญ่เนาะ ก็มีแต่รุ่นนี่แหละครับนี่ รุ่นพอดีพอดี พอดีต้ม ต้มมุมลึดมุมลึดเลยนี่ <laughs> ตอนละคำไปเลยพี่น้อง นี่แหละ ทั้งปลาเข็งทั้งปลาค่อเนาะ
เพิ่นอยากได้กิน
พอได้อยากได้กินพี่น้อง บ่าวนองก็เฮ็ดใส่รัดน้ำรัดหยังไว้เนาะ ก็นี่แหละครับ ก็คอยพ้อกับบ่าวนองในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คอยพ้อกับบ่าวนองอีกครับผม อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ